จะแต่งงานรู้ยังสินสมรสคืออะไร คืออะไร
สินสมรสตามตัวเลยก็คือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรส
อืม
ที่ทำมาหาได้อะ แต่ต่างฝ่ายต่างมีเงินเดือนนะ
อืม
เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยก็เป็นสินสมรสหรือว่าทรัพย์สินที่พินัยกรรม
อืม
อาจจะมีญาติของเราที่เสียไปแล้วเขาระบุให้เราว่าขอให้มันเป็นสินสมรส
อืม อืมก็คือจะต้องแบ่งครึ่ง
ใช่หรือทรัพย์สินที่เป็นดอกผลเช่นเรามีห้องเช่า
อืม
มีบ้านเช่า
อืม
ค่าเช่านั้นแหละ คือสินสมรส
ต้องบอกว่ารายได้ใดก็ตาม ถูกปะ
ที่ได้มาระหว่างที่เราอยู่ในทะเบียนสมรส
อ่า
คือสินสมรส
สินสมรสจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราจดทะเบียนสมรส
ใช่
และอะไรที่มันจะ แยกว่าอันเนี้ยคือทรัพย์สินส่วนตัวอันเนี้ยคือทรัพย์สินที่เป็นสินสมรส
สินส่วนตัวก็คือสิ่งที่เรามีอยู่ก่อน
อืม
เป็นส่วนตัวเรา เช่นเรามีบ้านมีรถที่เป็นชื่อเรา
ก่อนจดทะเบียน
ใช่สินส่วนตัวคือเราต้องมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น
อืม
เป็นชื่อของเราจริงๆถ้าในการแต่งงาน
อืม อืม
พูดถึงทรัพย์ที่เราจะได้มาตอนแต่งก็คือของมั่นอยู่แล้วก็คือของมั่นเป็นของที่ให้ถูกไหมคะ
อืม อ่าฮะ
ในงานแต่ง
อ่า
กฎหมายให้เป็นของฝ่ายหญิงคนเดียว
อ๋อ สินสอด ทองมั่น
<laughs>
ไม่ถือเป็นสินสมรส
ใช่
อ่ะแล้วเดี๋ยวนี้เขามี LGBT แต่งงานกัน มันถือเป็นกฎหมายเดียวกันปะ
เหมื อนกันค่ะใช้เหมือนกัน
อ่ะและในเคสที่แบบอยู่กินกันฉันสามีภรรยาหรือ มีพิธีแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนอ่ะ มันแบ่งยังไงสินสมรสสินส่วนตัว
ไม่บอกทักมาถาม
ต้องโดนครับ
อยากตอบอะแต่อยากตอบส่วนตัว
อ๋ออ่ะมันมีเรื่องของเขาเรียกนะมัญญาทนาย ใช่ปะ เออ
ไม่อยากบอกหมด
มันชี้นำเกินไปไม่ได้ จ๊ะ
จะแม๊ส